ให้ทุกเช้าวันใหม่ครับให้พระคำนำชีวิตของเราครับ เราอ่านพระคัมภีร์กันทุกวันนะครับวันนี้เราอ่านกันมาถึงพระธรรม1พงศ์กษัตริย์บทที่10 11 12นะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้เราอ่านกันพระธรรมตอนยาวทีเดียวนะครับ31นาทีเมื่อวานจึงไม่มีการสรุปนะครับแต่ว่าวันนี้จะสรุปย้อนหลังให้พี่น้องฟังตั้งแต่โซโลมอนเริ่มสร้างพระวิหารนะครับตั้งแต่บทที่6เลยนะครับ จนมาถึงบทที่11 12นะครับพี่น้องครับวันปีนี้เราจะอ่านไปพร้อมๆกันจนจบ1รอบภายใน1ปีอาเมนไหมครับขอบคุณพระเจ้านะครับเรามาดูด้วยกันครับการสร้างอาณาจักรของกษัตริย์โซโลมอนครับในปีที่4ของการครองราชย์ของกษัตริย์โซโลมอนนั้น โซโลมอนได้เริ่มสร้างพระนิเวศให้กับพระเจ้านะครับเริ่มการสร้างพระวิหารนะครับ ของกษัตริย์ ที่สร้างถวายพระเจ้านั้นซึ่งในพระคัมภีร์เองก็ได้บันทึกครับขนาดของการสร้างพระวิหารนี้ นะครับว่าพระวิหารมีขนาดยาว27 เมตรฮะลึกนะครับ27 เมตรกว้าง9 เมตรสูง 13.5 เฉลียงด้านหน้าห้องโถงนั่นนะครับ มีความกว้าง9 เมตรนะฮะด้านหน้านะครับกว้าง9 เมตร แล้วก็ด้านลึกเข้าไปด้านหน้าพระนิเวศ4 เมตร 50ครับ และว่า เห็นว่ากษัตริย์โซโลมอนก็สร้างหน้าต่างด้วยนะครับพระคัมภีร์บันทึกว่าสร้างหน้าต่างด้านบนนะพี่น้องเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านข้างห้องด้านข้างนะครับนี่คือ ห้องที่ไว้สำหรับปุโรหิตแล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆซึ่งแต่ละชั้น3ชั้นนี้นะครับมีความกว้างไม่เท่ากันคือ2 เมตร 20นะครับ2 เมตร 70และ3 เมตร 10นะครับการก่อสร้างนี้มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือว่าศิลาหรือหินแต่ละก้อนที่มาทำพระนิเวศนี้นะครับจะไม่มีการมาสกัดที่พระนิเวศที่บริเวณการสร้างพระนิเวศที่นี่เลยนะครับจะไม่ได้ยินเสียงค้อนเสียงขวานหรือเครื่องมือใดๆทำการก่อสร้างนะฮะ พี่น้องครับ ห้องโถงด้านกลางนะครับห้องโถงด้านกลางเห็นไหมครับ มีความสูงนะครับ2เมตร นะครับ2 เมตร 20นะครับ แล้วก็ในการสร้างพี่น้องเดี๋ยวดูภาพรวมด้วยกันนะครับ ว่ามีอะไรตรงไหนบ้างนะครับ นี่ฮะ ขออภัยนะครับ ตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ เริ่มต้นแต่ด้านในครับเป็น Holy of Holy ก็คือห้องอภิสุทธิสถานครับ แล้วก็จะมีในห้องนั้นก็จะมี หีบพันธสัญญาครับ แล้วก็จะมีเครูบนะฮะ หมายเลข4ก็จะเป็น ม่านกั้นระหว่างห้องอภิสุทธิสถานนะครับกับห้อง วิสุทธิสถาน นะซึ่งห้องโถงวิสุทธิสถานนี้ก็จะมีปุโรหิตใช่ไหมครับที่มาทำการที่นี่ก็จะเผาเครื่องหอมบูชาตรงหมายเลข5นี่นะครับ หมายเลข6ก็จะเป็นโต๊ะนะครับสำหรับวาง ขนมปังนะครับ ต่อไปพี่น้องดูด้วยกันครับ การสร้างพระนิเวศนะครับก็เป็นการให้ชนชาติอิสราเอลเห็นภาพว่า สมัยก่อนที่เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารนั้น พระพรานะครับพระพรากับพระนิเวศนั้นจะมีโครงสร้างเดียวกันครับ คือมีห้อง วิสุทธิสถานนะครับห้องอภิสุทธิสถานแล้วก็มีลานด้านนอกสำหรับเผาเครื่องบูชานะครับ ซึ่งด้านนอกนี้นะครับพี่น้องจะเห็นว่ามีอ่างสาครนะครับ มีอ่างสาครอยู่ด้านหน้า นะครับ ซึ่งอ่างสาครนี่นะครับซึ่งมี ความไดมิเตอร์คือ 4.50 เมตรนะครับวัดวงรอบได้ 13.5 เมตรนะครับ โอ้เราเห็นความยิ่งใหญ่อลังการของ อ่างสาครนะฮะ แล้วก็สามารถบรรจุน้ำได้เยอะมากทีเดียว นะครับแล้วด้านข้างนี้นะครับก็จะเป็นแท่นสำหรับ ให้ปุโรหิต ล้างมือนะครับพี่น้องเห็นไหมครับห้องด้านข้างที่ผมบอกไว้มี3ชั้นเห็นไหมครับ ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับจะเหลื่อมกัน นะฮะชั้นล่างก็จะเล็กสุดนะครับ 2.2 นะครับ 2.7 3.1 และแต่ละชั้นนั้นก็ถูกเชื่อมกันด้วยบันไดนะครับ ด้านนอกเมื่อสักครู่นี้ที่พี่น้องเห็นก็เป็น อ่างทองสำริดนะครับซึ่งแต่ละอ่างนั้นก็บรรจุ นะครับ ได้ถึง800 ลิตรนะครับ ซึ่ง จะมีอ่างเล็กๆอยู่บนแท่นนะทั้ง10แท่นด้วยกันวางด้านขวานะครับ5แท่นวางด้านซ้าย5แท่นแล้วก็อ่างสาครนั้นจะอยู่ทางด้าน อ่างสาครก็อยู่ด้านขวาของพระนิเวศนะครับพี่น้องมาดูด้านในนะครับดูด้านในของพระนิเวศด้วยกัน ครับ ประตูพี่สังเกตประตูไหมครับประตูจะประกอบด้วย บานที่จะเป็นช่องนะครับ ในช่องก็จะมีเครูบนะครับมีต้นอินทผลัม แล้วก็มีต้นดอกไม้นะครับเป็นดอกไม้บาน นะฮะ ซึ่งห้องด้านในนั้นนะครับ ห้องด้านในเนี่ยวิจิตรงดงามทีเดียวนะครับกรุด้วยทองคำบริสุทธิ์นะครับ ห้องด้านในเนี่ยยาว9เมตรกว้าง9เมตรสูง9เมตรนะครับ บุด้วยทองคำบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ในแท่นบูชานั้นทำด้วยไม้สนสีดา ซึ่งกษัตริย์โซโลมอนนั้นบุด้านในพระนิเวศทั้งหมดเลยด้วยทองคำบริสุทธิ์นะครับแล้ว โซโลมอนเองก็ขึงโซ่ทองคำจากด้านหน้านะครับห้องชั้นในสุดซึ่งบุด้วยทองคำ นะแล้วก็กษัตริย์โซโลมอนเองก็ทรงบุพระนิเวศทั้งหลังด้วยทองคำเห็นไหมครับโอ้โหมัน วิจิตรงดงามอย่างถึงที่สุดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ภายในห้องนั้นนะครับก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับนี่ห้อง อันนี้ห้องสำหรับเผาเครื่องบูชาของปุโรหิตใช่ไหมครับพี่น้องครับนี่ จะมีต้นอินทผลัมมีเครูบนะครับ แล้วก็จะมีคันประทีปนะครับ มี7อันด้วยกันนะครับ7ดวง7ประทีปนะครับ7เล่มแล้วก็ฝั่งละ5นะครับ อันนี้เป็นโต๊ะสำหรับวาง ขนมปังนะครับ พี่น้องครับมาดูอุปกรณ์นะครับนี่เขาเป็นการทำภาพจำลองสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในพระนิเวศนะครับ นี่ก็เป็นขันสาครนะ ซึ่งสามารถจุน้ำได้ถึง 44,000 ลิตรเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูว่ากษัตริย์โซโลมอนเองก็สร้าง อะไรครับ สร้างพระราชวังให้กับตัวท่านเอง พระราชวังของท่านโออาทีเดียวพี่น้องครับสิ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุดก็คือว่า พระราชวังของกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยมีขนาดความยาวนะครับ44 เมตรครับ ความกว้าง 22 เมตรเรียกว่าพื้นที่นะครับสำหรับสร้างพระราชวังเนี่ยประมาณ 900 เกือบพันตารางเมตรนะเกือบพันตารางเมตรนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับพระนิเวศพระนิเวศมีแค่200 กว่าตารางเมตรแค่นั้นเอง เราเห็นความโออาของพระราชวังกับพระนิเวศเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่กษัตริย์โซโลมอนสร้างวังตัวเองใหญ่กว่าพระนิเวศของพระเจ้าแล้วบอกว่าให้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะโอ้ ซึ่ง นะครับในบริเวณ พระราชวังของกษัตริย์โซโลมอนเองก็ไม่อยู่ห่างไกลเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นพระวิหารนะฮะอันนี้เป็นพระราชวัง อันนี้เป็น ท้องพระโรงนะครับ เป็นที่ประทับบัลลังก์ของกษัตริย์โซโลมอนอยู่ตรงนี้นะครับและตรงนี้ก็เป็น พระราชวังของที่สร้างด้วยไม้สนนะครับจากเลบานอน นะ แล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็น ที่ประทับของพระธิดาของกษัตริย์ฟาโรห์นะครับของอียิปต์ นะ เราเห็นว่ากษัตริย์โซโลมอนเนี่ยสร้างพระราชวังตัวเองได้อย่าง งดงามเลยทีเดียวโดยนำช่างนะครับมาจากเมืองไทระฮูรามซึ่งเป็น พันธมิตรกับกษัตริย์ดาวิดผู้เป็นพระราชบิดานะครับ แล้วก็ฮูรามเองเนี่ยโอ้โหมีความสามารถในการ สร้างพระนิเวศพระเจ้าได้อย่างงดงามเลยทีเดียวพี่น้องครับ เราย้อนกลับไปดูนิดนึงสำหรับ พระนิเวศนะครับขออนุญาตให้พี่น้องได้เห็นภาพ ตรงนี้ครับ ฮูรามได้หล่อ เสาสำริด2ต้นนะครับ ต้นแรกสูง8เมตรฮะวัดเส้นรอบวงได้ 5.3 ฮะ แล้วก็ ทางหัวเนี่ยทำเป็นรูปทรง เหมือนคล้ายๆบัวแต่จริงๆไม่ใช่บัวคือผลทับทิมนะครับทำเป็นผลทับทิมวางอยู่ด้านบนซึ่งสูง 2.2 แล้วก็ทำเป็นตาข่ายหมากรุกพร้อมด้วยมาลัยโซ่นะครับ สำหรับบัวที่อยู่บนหัวเสา7อันด้วยกันนะครับ เราเห็นว่านี่คือความงดงามเลยทีเดียวนะครับ เสาสองต้นนี้ก็มีชื่อด้วยนะครับชื่อยาคินกับโบอาดนะครับยาคินกับโบอาด นะขอบคุณพระเจ้า เอาละครับเราไปดูต่อไปนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ภายใน เครื่องใช้นะครับสำหรับปุโรหิตที่ใช้ในห้อง ถวายบูชาห้องวิสุทธิสถานและห้องวิสุทธิสถานเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากฝีมือของฮูรามทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่พระราชวังนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ นี่วังอันนี้พระวิหารพระนิเวศนะครับอันนี้พระราชวังของกษัตริย์โซโลมอน แล้วด้านในของพระราชวังของกษัตริย์โซโลมอนนะครับอันนี้เป็นภาพจำลองที่ มี จิตรกรนะครับพยายามจินตนาการเราเห็นว่าโอ้โหพระราชวังนี้งดงามเหลือเกินนะครับข้างในก็บุด้วยทองคำทั้งนั้นเลย นะครับ จากนั้นครับมาบทที่8กษัตริย์โซโลมอนเองสร้างพระวิหารเสร็จนะครับใช้เวลาทั้งหมด7ปีด้วยกัน ในการสร้างพระวิหารเสร็จแล้วก็ ถวาย นะครับพระวิหารนี้แด่พระเจ้า นะครับ ในขณะที่ถวายพระวิหารนั้นนะครับ โซโลมอนก็ ยกย่องสรรเสริญพระเจ้าเป็นบท เขาเรียกว่าด็อกโซโลจีนะครับเป็นบทสรรเสริญพระเจ้า นะบอกว่าพระเจ้านี้ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์ในฟ้าสวรรค์เบื้องบนแผ่นดินเบื้องล่างพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาสัญญาสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์นะครับสำหรับผู้ที่ดำเนินอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยสุดใจนะ และพอนั่นเสร็จแล้วนะครับก็ถวายปรากฏว่า หีบพระสัญญาพอเข้าไปแล้วนะครับพวกปุโรหิตก็เข้าไปในพระนิเวศนั้นแต่ว่าไม่สามารถอยู่ได้นะครับเนื่องจากว่าพระสิริของพระเจ้าเต็มพระนิเวศนะครับเต็มไปด้วยเมฆหมอกนั้นปกคลุมภายในพระนิเวศอย่างเรียกว่ามองไม่เห็นเลยปุโรหิตไม่สามารถยืนได้นะครับแล้วก็ต้องออกมาจาก พระนิเวศนั้นนะครับเพราะว่าพระสิริของพระเจ้าเต็มพระนิเวศเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นนะครับกษัตริย์โซโลมอนเองก็อธิษฐานถวายแล้วก็กล่าวถึงความเป็นมาเป็นไปของอิสราเอลความเป็นมาเป็นไปของตัวเองนะครับว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร จากนั้นนะครับกษัตริย์โซโลมอนเองก็ถวายเครื่องบูชา เป็นสัตวบูชานะครับคือ เป็นเครื่องสันติบูชาแด่พระเจ้าวัว 22,000 ตัวแกะ 120,000 ตัวนะครับ คนอิสราเอลทั้งหมดก็ ร่วมใจกันอุทิศถวายพระนิเวศนี้แด่พระเจ้านะครับ เวลานั้น สัตวบูชานะครับธัญบูชาต่างๆก็ถูกนำมาเผาถวายครับ นะครับเป็นเครื่องถวายเผาทั้งตัวเพราะฉะนั้นบริเวณที่ถวายนะครับ ก็พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าไม่สามารถ เผาได้นะครับโซโลมอนใช้เวลาทั้งหมด14วันด้วยกันในการจัดงานเฉลิมฉลองงานเลี้ยงและการถวายเครื่องบูชานี้นะครับ นะฮะ ต่อมาครับ พระเจ้าทรงเยี่ยมเยียน กษัตริย์โซโลมอนครับ พระองค์ได้ทรงปรากฏเหมือนอย่างที่ปรากฏกับกษัตริย์โซโลมอนที่เมืองกิเบโอนครับ และพระองค์ตรัสกับโซโลมอนมีอย่างมีนัยยะสำคัญเลยทีเดียวเป็นคำเตือนฮะเป็นคำเตือนสำหรับการครองราชย์การปกครองแผ่นดินของกษัตริย์โซโลมอนบอกครับย้ำเป็นครั้งที่สองแล้วบอกว่าถ้าเจ้าทั้งหลายหรือลูกหลานของเจ้า หันไปจากการติดตามเราและไม่รักษาบัญญัติและกฎเกณฑ์ของเราซึ่งเราตั้งไว้ต่อหน้าพวกเจ้าแต่ไปปฏิบัติพระอื่นและนมัสการพระเหล่านั้นทำไมครับ พระเจ้าจะตัดอิสราเอลออกครับและพระนิเวศนี้จะ ถูก พังทลายฮะเป็นสิ่งปลักหักพัง และ ทั้งหมดทั้งมวลเขาจะถูกตัด พระเจ้าจะตัดเขาออก และ พระเจ้าจะนำเหตุร้ายทั้งหมด มาอยู่เหนือเขาครับ นี่คือสิ่งที่ พระเจ้าทรงเตือนโซโลมอนเป็นครั้งที่สองนะครับหลังจากนั้นกษัตริย์โซโลมอนเองก็ไปสร้างเมืองต่างๆนะครับ โดย นะครับไปสร้างเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็น เมืองฮาโซเมืองเมกิโดเมืองเกเซอร์นะครับสิ่งเหล่านั้นโซโลมอนก็สร้างเมืองเกเซอร์ขึ้นมาใหม่ นะฮะ แล้วก็ กษัตริย์โซโลมอนเอง ก็กำหนดไว้ว่า1ปีจะมีการเผา ถวายสัตวบูชาเนี่ยปีหนึ่ง3ครั้งนะครับ เป็นเครื่องถวายเผาทั้งตัวสันติบูชานะครับ แล้วก็เป็นการเผาเครื่องหอมแด่พระพักตร์พระเจ้า นี่แหละครับเป็นสิ่งที่โซโลมอนทำให้กับ พระเจ้านะครับอลังการเลยทีเดียว นะครับต่อมาครับชื่อเสียงโซโลมอนก็เลื่องลือขจรกระจายนะครับ มีราชินีจากแดนใต้ นะครับ คือราชินีแห่งเชบาได้ยินกิตติศักดิ์ชื่อเสียงของโซโลมอน อันเนื่องมาจากพระนามของพระเจ้า นะพระนาง ก็เลยเข้ามานะครับเข้ามาเพื่ออะไรครับเพื่อจะมาเห็นกับตา เพื่อมาฟังสติปัญญาทุกอย่างอยากจะมาถามเรื่องราวที่ค้างคาใจว่ามันเป็นยังไงโซโลมอนฉลาดจริงไหมปรากฏว่าโซโลมอนก็ตอบทุกปัญหาของนางไม่มีสิ่งใดซ่อนเร้นเลยแล้วที่จะตอบนางไม่ได้นะครับเพราะพระราชินีแห่งเชบาเห็นแบบนั้นแล้วก็ทึ่งในสติปัญญาของพระเจ้าบอกนะครับว่า สิ่งที่หม่อมฉันได้ยินเนี่ยนะครับไม่เชื่อถ้อยคำจึงมาเข้าเฝ้าและอยากจะเห็นด้วยตาของหม่อมฉันเอง รู้ไหมว่าสิ่งที่หม่อมฉันได้ยินมากับสิ่งที่หม่อมฉันเห็นมันไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยกับสิ่งที่หม่อมฉันเห็น สติปัญญาของฝ่าพระบาทนั้นโอ้โหยิ่งใหญ่มากเลย เกินกว่าความเข้าใจที่หม่อมฉัน จะคิดได้นะครับเลยพระนางก็เลยทำไมครับสวามิภักดิ์ครับ ถวายทองคำนะครับอันดับแรกเลยถวาย4ตันฮะโอ้โหไม่เพียงเท่านั้นถวายเครื่องเทศอีกมากมายเพชรนิลจินดา โอ้โหมหาศาลนะครับ แล้วต่อมาก็พระคัมภีร์ได้ระบุว่า พระนางเองนะครับถวายทองคำนะครับปีปีหนึ่งนะฮะ23 ตันให้กับกษัตริย์โซโลมอน นะครับโซโลมอนก็มาทำฮะเอามาทำโล่ อันละ7กิโล200อันนะ แล้วโล่เล็กอันละ2กิโลอีก300อันโอ้โหพระที่นั่งทุกอย่างทองคำนับ10ตัวนะครับ ขั้นละ2ตัว2ตัวเนี่ยนะฮะ โอ้ทำด้วยทองคำทั้งสิ้นเลยครับไม่มีสิ่งใดเลยในท้องพระโรงนี้ที่ทำด้วยเงินไม่มีเลยครับ นะ จากนั้นพระคัมภีร์บันทึกว่า โซโลมอนเองนะครับ ยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ทั้งปวงในโลกนี้นะครับเรื่องสมบัติและปัญญาทั่วโลกนี้ก็แสวงหาที่จะเข้าเฝ้ากษัตริย์โซโลมอนเพราะเมื่อมาเข้าเฝ้าแล้วก็เอาเครื่องบรรณาการมาถวายกษัตริย์โซโลมอนด้วยนะครับ ว่าจะเป็น เครื่องเทศม้า ล่ออะไรต่างๆนะครับ เราเห็นว่าโอ้โหกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีบารมีอย่างมากเลยนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นความผิดพลาดของกษัตริย์โซโลมอนก็คือ นะครับโซโลมอนสะสมรถรบและรถม้าครับ พระคัมภีร์บอกว่าไงครับ อย่าให้กษัตริย์ของเจ้า เห็นไหมครับ ใน พระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้กษัตริย์ของเจ้าทำไมสะสม รถรบรถม้ามากเกินไปนะครับ ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่17นะครับเพราะว่าถ้ามีม้ามากเกินไปก็อยากจะรบนะฮะ นะครับกษัตริย์โซโลมอนมีรถรบถึง 1,400 คันมีทหารม้า 1,200 คนนั่นแสดงว่าต้องมีม้ามากกว่า 1,200 ตัวใช่ไหมครับ 12,000 ตัวนะครับ โอ้โหเราเห็นว่าโอ้โหกษัตริย์โซโลมอนนี่ยิ่งใหญ่จริงๆเลย แล้วหลังจากนั้นครับ บรรดา นางสนม นะครับมเหสีของกษัตริย์โซโลมอนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าก็ห้ามนะครับว่า คนอิสราเอลอยากมีกษัตริย์ใช่ไหมครับ พระเจ้าก็ประทานกษัตริย์ให้แต่พระองค์ทรงกำชับว่าอย่าให้กษัตริย์นั้นมีม้ามากเพราะอยากจะรบอย่ามีเมียมากเพราะเมียมันจะหันใจนะครับและเป็นอย่างนั้นจริงๆสำหรับกษัตริย์โซโลมอนโซโลมอนเองมีมเหสี700ครับมีนางห้าม300บรรดามเหสีของพระองค์ก็หันพระทัยพระองค์ไปจากพระยาเวห์นะครับไปกราบไหว้รูปเคารพแล้วเกิดอะไรขึ้นครับพระเจ้าก็เสด็จมาเยี่ยมเยียน อีกครั้งหนึ่งนะครับ บอกว่ากษัตริย์โซโลมอนเองทำไมครับไม่ควรไปติดตามพระอื่นไม่รักษาพระบัญชาของพระเจ้า เพราะเจ้าทำแบบนี้เจ้าไม่รักษาพระสัญญาและกฎเกณฑ์ของเราที่เราได้บัญชาเจ้าเราฉีกอาณาจักรของเจ้าอย่างแน่นอน และจะมอบให้กับข้าราชการของเจ้า นะครับและแต่ว่าเห็นแก่กษัตริย์ดาวิดนะที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กษัตริย์ดาวิดผู้รับใช้ของเราก็จะเหลือไว้หนึ่งเผ่าสำหรับบุตร ชายของเจ้า และก็เพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็มด้วยที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ท่านที่รักครับเห็นไหมครับว่า พระเจ้า พระองค์ทรงอดกลั้นพระทัยกับกษัตริย์โซโลมอนมานานมากเลยนะครับในเรื่องของการกราบไหว้รูปเคารพตั้งแต่เริ่มต้นนะถ้าพี่น้องจำได้นะครับกษัตริย์โซโลมอนไปรับ นะครับสัมพันธไมตรีกับกษัตริย์ ฟาโรห์นะครับของอียิปต์โดยรับนางพระราชธิดานะครับมาแต่งงานด้วยนะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ บทที่1เลยนะฮะ ปรากฏว่าโซโลมอนนะครับสุดท้ายนี้โซโลมอนก็ครองราชย์อยู่เหนือกรุงเยรูซาเล็มทั้งหมด40 ปี นะครับพี่น้องครับแล้วหลังจากนั้นพระเจ้าทรงให้เรโหโบอัมนะครับพระราชโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทนแต่ว่าข้าราชการของพระองค์นั้นเยโรโบอัมก็กำลังทำท่าจะกบฏครับพี่น้องครับอาณาจักรของกษัตริย์โซโลมอนนั้นถูกฉีกเป็น2ส่วน ข้างบน10 เผ่าครับข้างล่าง1เผ่านะครับคือเผ่ายูดาห์นะครับ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับเราจะมาพบกันใหม่วันนี้ใช้เวลาไปมากทีเดียวถึง20กว่านาทีนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ